ท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับวิชาอุปาจารตราปรินิพพายีในส่วนของยถาภูตญาณทัศนะในการเกิดสายฟ้า นะครับจากในสู่ในในสู่นอกนอกสู่นอกครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นยังไงครับอาจารย์
น้อมน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเริ่มเคลียร์พื้นที่ ช่วงที่เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วเขาสำรวมอินทรีย์ได้ เขาก็จะเกิดสภาวะที่เขาโล่งเบาสบายอยู่ในภายในจิตเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะต่อเนื่องเจ้าค่ะ ให้เขาสงบลงไปก็ดับผัสสะอยู่แบบนั้นเจ้าค่ะ จนเขาก็สำรวมสำรวมอยู่อยู่ได้ ข้าพเจ้าก็กราบพระองค์เจ้าค่ะ แล้วก็ขึ้นธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็กราบพระองค์ แล้วก็เริ่มตามขั้นตอนเจ้าค่ะ
อ่าท่าน
ใน
บุญธิดา
เจ้าค่ะ
ต่อไปใช้คำว่าท่านดีกว่าเนาะท่านสำรวม ไม่อย่าไปใช้เขาเลย เขาเหมือนเพื่อนกันเลยเหมือนญาติกันเลย เอาเป็นท่านเนาะก็คือท่านผู้เดินมรรค ย่อก็คือท่านเฉยๆ หรือไม่ก็ท่านผู้เดินมรรคเลย จะดีกว่าเนาะ
เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอขมาท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
โมทนาสาธุครับสวัสดีครับเชิญต่อ
น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ท่านผู้เดินมาก็สำรวมได้แล้วเจ้าค่ะ ก็เลยกราบพระองค์เจ้าค่ะ แล้วก็ขึ้นธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็กราบพระองค์ แล้วก็เริ่มขั้นตอน ขั้นตอนก็ดับผัสสะชาร์จกำลังก่อนเจ้าค่ะ ก่อนจะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม แล้วการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม เขาก็เป็นไปตามธรรมชาติ คือไม่ผิดไม่ คือเขาก็จะลื่น เขาก็จะไหลออกมา
อ้าวเขาอีกแล้ว
อ๋อ สภาวะจะไหลออกมาเจ้าค่ะ
อย่าไปเขานะ ท่านท่านท่านผู้เดินมรรค
น้องกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ สภาวะตรงนั้นเขาก็ลื่นไหลเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ แล้วก็
ท่านผู้เดินมรรคนะ
ก็ ท่านผู้เดินมรรคเจ้าค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนใหม่ปรับใหม่ สิ่งที่แล้วก็แล้วไปเนาะสิ่งสิ่งใหม่ก็ได้เริ่มต้นใหม่ อินทรีย์ก็จะได้ปรับด้วย เพราะนั้นการปรับอินทรีย์เขาจะปรับที่อะไรกายสังขาร นะ การปรับอินทรีย์ปรับที่อะไรวจีสังขาร เห็นไหมขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามก็คือแม้ขั้นที่สามก็ปรับที่จิตตสังขาร นะครับเพราะฉะนั้นการปรับจึงปรับที่กายสังขารวจีสังขารและจิตสังขารเมื่อกายปรับแล้ววจีจะต้องปรับตามแล้ว เมื่อวจีปรับแล้วเมื่ออินทรีย์แข็งแกร่งสุดๆแล้ว จิตจะถูกปรับทันทีนั่นก็หมายถึงอะไรในระบบสูงสุดก็คือลมอัสสาสปัสสาสะดับนั่นคือการปรับที่จิต รู้อย่าง
เจ้าค่ะ
อ่าเข้าใจไหมอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเจ้า
อ่าเชิญเพราะนั้นก็ต้องปรับด้วยถ้าท่านไม่ปรับท่านก็ยังไม่ผ่านวจีสักที ถูกไหมกายผ่านแล้ววจีไม่ผ่านนะวจีไม่ผ่านก็ไปจิตไม่ได้เพราะมีมีกำแพงฝังกั้นอยู่ นะครับเมื่อมีกำแพงฝังกั้นแล้วครูบาอาจารย์แทงกันแล้วขนาบไปแล้วบอกกันแล้วท่านยังเหมือนเดิมก็ต้องอยู่เหมือนเดิมอีก ไปต่อไม่ได้ เข้าใจนะอย่างนี้นะ
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเชิญต่อได้อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับเชิญเชิญ
น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ท่านผู้เดินมรรคท่านก็เป็นไปตามธรรมชาติเจ้าค่ะ ก็มีการ เอ่อเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็มีการชาร์จกำลังระหว่างองค์ธรรมเจ้าค่ะ สภาวะท่านก็ ก็โล่งโปร่งสบายเบาสบายเจ้าค่ะ ก็จะชาร์จกำลังอยู่แบบนั้นเลยเจ้าค่ะ ชาร์จกำลังก่อนก่อนที่จะกำหนดชื่อวิชาพระสูตรเจ้าค่ะ พอชาร์จกำลังแล้วเขาก็สภาวะไม่ใช่เขา ท่านผู้เดินมรรคก็ต่อเนื่องไปเลยเจ้าค่ะ ก็จะ เอ่อกำหนดชื่อวิชาพระสูตรสิบห้าวิชาแล้ว เอ่อท่านผู้เดินมรรคก็สำรวมกลับเข้ามากำหนดจิต เข้าไปตั้งทัพในวิชาอานาปานสติสูตร มีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออก แล้วก็ ท่านผู้เดินมรรคก็ กระทำ แต่ทำกิจต่อเนื่องก็คือถ้ามีอะไรแสดงขึ้นมาก็จะกำหนดมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ รอบของเมื่อเช้าก็มีอาการขององค์สายฟ้า องค์ญาณทัศนะก็มีทำให้เจ็บแป๊บๆตามแขนตามขา แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับรอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็มีอาการขององค์เวทนาทุกขเวทนาที่ทำให้ปวดหลังล้าว แล้วก็ปวดก้นกบปวดขาเหมือนขาจะหัก อาการทุกขเวทนาก็รุนแรงแต่ท่านผู้เดินมรรคภายในจิต ไม่ได้มีอาการหวั่นไหว แล้วก็ไม่ได้มีอาการโอดครวญ ท่านก็จะอยู่ที่ปลายจมูก แล้วก็กำหนดมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกอย่างต่อเนื่องจนหมดเวลาเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
แล้วภายนอกเป็นไงบ้างครับสาธุ
อาการ อาการภายนอก อาการภายนอกก็มีการเจริญมรรควิธีตามปกติเจ้าค่ะ แล้วก็มีได้ได้ ระหว่างวันก็มีความ โล่งโปร่งขึ้นมาในบางรอบที่ได้เจริญเมตตาเจโตวิมุตติ ก็มีแสดงขึ้นมา แล้วก็มีอาการขององค์ญาณทัศนะ องค์สายฟ้าปรากฏเจ็บแป๊บเจ็บแป๊บตามร่างกายแต่เบาลงเจ้าค่ะ อาการเจ็บไม่หนัก ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้ย้ำ ก็คือจะมาแสดง แล้วก็ดับไปประมาณห้าหกจุด ในวันนี้เจ้าค่ะ
ต่างกันเยอะไหม
เจ้า
ปัจจุบันนี้กับ การที่เกิดสายฟ้ารุนแรงแล้วก็เริ่มเบาเบาเบาตอนนี้หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เจ้าค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างความเพียรต่อไป
เจ้าค่ะ
นะครับสร้างความเพียรต่อไปเพราะว่าการเดินมรรคก็จะต้องสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเพราะนั้นก็ตรงนี้ก็จะย้ำเพื่อให้มีกำลัง
เจ้าค่ะ
แต่ท่านไม่มีกำลังตรงเนี้ย ท่านจะไป ในระดับ วิโมกข์แปด ไม่ได้ฌานเก้าระดับไม่ได้นะครับฌานเก้าระดับยกไว้ ที่เก้ายกไว้ วิโมกข์ระดับที่แปดยกไว้ นั่นก็คือจะต้องไปหยุดข้ามกระโดดสลับ ต้องเป็นผู้มีกำลังก่อน เพราะนั้นกำลังของท่านก็หมายถึงอินทรีย์ที่เรา อธิบายเมื่อกี้เพราะนั้นเขาจะต้องบริบูรณ์ด้วยกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขาร ตอนนี้ท่านต้องไปปรับ วจีสังขาร เห็นไหม ปรับโดยสภาวะในการรายงานอาการภายในจิตและจะต้องใช้คำว่าท่านผู้เดินมรรคตลอดไปแล้วจะไม่มีเขาแล้ว เขาก็ต้องเป็นเพื่อนกับท่านนั่นแหละ หรือเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นคนนู้นคนนี้เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าไม่เอาแล้วตอนนี้ต้องนับถือท่านผู้เดินมรรค นะต้องยกท่านผู้เดินมรรคขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อการเดินทางไปต่อท่าน จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นั่นคือคือสภาวะสูงสุดก็คือท่านวิมุตติ เมื่อมีการบรรลุ เพราะ องค์ธรรมทั้งหมดจะซ้อนกันอยู่ เมื่อซ้อนกันอยู่องค์ธรรมก็จะมีพลานุภาพถึงกันหมด นะครับ ผู้เดินมรรคท่านผู้เดินมรรคตรงนี้นะครับ ก็จะต้อง ได้รับ การ เชิดชูเกียรติพอสมควร นะครับไม่ใช่ว่าไป เหมือนเป็นเพื่อนกันไม่ได้เราเข้าใจยากอย่างนี้
ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นก็ต้องไปปรับ เมื่อปรับแล้วทุกอย่างก็จะ เดินทางถูกต้องแม่นยำตรงเข้าขั้วหัวใจได้เร็ว เอาละมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาศรีโภไคยเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ